ไปกันที่ลานพระราชวังดุสิตค่ะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะคะในการปล่อยขบวนรถจักรยานปั่นเพื่อแม่ค่ะ โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ได้ทยอยเดินทางมากันแล้วทุกคนนะคะ ก็บอกกันว่าตั้งใจค่ะ เพื่อที่จะแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ คุณสถานุณพัทลุง รายงานจากลานพระราชวังดุสิตค่ะเชิญค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามการจัดกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่นะครับจุดนี้ที่ผมยืนรายงานอยู่นี้นะครับเป็นจุดใหญ่นะครับหน้าลานพระบรมรูปทรงม้านะครับซึ่งบรรยากาศอย่างที่เห็นเลยนะครับคึกคักจริงๆนะครับซึ่งบรรยากาศตลอดทั้งวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับก็ยังคึกคักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้นักปั่นที่เข้าร่วมกิจกรรมก็ทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องจุดลงทะเบียนทุกจุดตอนนี้ก็เปิดให้บริการในการลงทะเบียนแล้วนะครับก็จะเปิดไปจนถึงเวลา 13:30 น.ก่อนที่จะมีการจัดขบวนใหญ่อีกครั้งนะครับ 14 นาฬิกาก่อนที่จะเคลื่อนขบวนตามกำหนดการก็คือ 15 นาฬิกาโดยผู้ลงทะเบียนนะครับจะได้รับบัตรมา 2 ใบนะครับใบแรกจะเป็นบัตรประจำตัวส่วนใบที่ 2 ก็จะเป็นบัตรที่สำหรับแขวนที่จักรยานนะครับทั้ง 2 ใบนี้สำคัญมากนะครับเพราะวันนี้จะมีการบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ร่วมกันลงใน Guinness Book ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนย้ำอีกทีนะครับต้องไปที่สนามหลวงนะครับก็จะมีทีมจักรยานอาสาสมัครนำเข้ามาต่อท้ายขบวนแล้วก็ต้องไปถึงก่อนเวลา 12 นาฬิกาด้วยนะครับ ส่วนอาหารน้ำดื่มครับวันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้จัดเต็มจัดหนักมาเลยนะครับทั้งหมดก็เป็นอาหารพระราชทานจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับก็ประทานมาให้ทุกคนทุกบูธก็มีการแจกจ่ายอาหารน้ำดื่มตอนนี้ก็พร้อมให้บริการแล้วทุกบูธเช่นเดียวกันนะครับ แล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับผู้ร่วมกิจกรรมซึ่งว่าต้องบอกว่าเป็นผู้โชคดีนะครับที่ลงทะเบียนทันนะครับวันนี้เราอยู่กับนักปั่นที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนนะครับพี่ครับมาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากวัชรพลครับ
วันนี้มาตั้งใจมาเลย
ตั้งใจมาเลยครับตั้งใจมาแต่เช้าออกจากที่จุด รามอินทรากม.7 ก็ที่ปั๊มเอสโซนะครับ ประมาณ 7:30 นะฮะเรามา 7:30
พี่จากไหนครับเนี่ย
เหมือนกันครับมาจากที่เดียวกันครับ
99 อินไบครับ
กลุ่ม99 City Bike ค่ะ
วันนี้เราตั้งใจมา
ครับตั้งใจมาเพื่อปั่น เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของพวกเรา ประมาณ 35 คนครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ประทับใจไหมวันนี้จะลงบันทึกใน Guinness Book ด้วย
ประทับใจครับประทับใจมากๆเลย
แล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างครับวันนี้จะมา
เมื่อคืนนอนไม่หลับ
หายเหนื่อยหายเหนื่อย
เมื่อคืนนอนไม่หลับค่ะ
มาถึงแล้วหายเหนื่อยครับ
คืนตื่นเต้น วันนี้ตื่นเต้นมาก
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นบรรยากาศแห่งรอยยิ้มจริงๆนะครับซึ่งวันนี้ทุกคนคนไทยทุกคนจะร่วมกันใส่เสื้อสีฟ้าแล้วก็ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับและวันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นช่วงนี้กลับไปทางสถานีก่อนครับ
ค่ะขอบคุณคุณสถา